ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น ห้า ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ผมในคลิป อี พี วันนี้เอาอีกแล้ว กลับมาอีกแล้ว หาเรื่องอีกแล้วครับรีวิวอีกแล้วนะครับ
ครับ หาเรื่องเสียตังค์
นะครับนะกับรีวิวนี่เลยนะครับ เราเพิ่งลงบาร์โค้ดให้น้องๆที่อยากได้ไปด้วยนะครับ ก็คือชุด
ครับ
Gift Set
Gift set
เออนะครับ ไม่แก้จบเลยนะครับนะชุด gift set ปีใหม่ของ Vanguard นั่นเองนะครับนะก็จะถูกมัดรวมมาขายใน
ฮะ
เซเว่นอีเลฟเว่น
มัดรวมเลยเหรอโอ้โห
ก็ก็เรียกไงมัดหลายๆอย่างรวมกันไง
เออ
นะครับนะใน เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ วันนี้เราก็จะมามาแพะให้ดูนะครับโอเคครับนะ
ครับผม แกะ
โอเคก็ในกล่องนะครับ ก็จะเป็นกล่องรูปแบบใสๆเนาะ
ครับ
จะมีจะเห็นหน้ากล่องจะมีโปร promo promo
โปรโม
นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี่ต้องวิ่งหนีนะครับ ถ้าแกะมานะครับ
อะไรอ่ะ
ตัวต่อนะครับนะ
เออ
มันจะกัดเรานะครับ โอเค <laughs> จะมีตัวต่อนะครับที่เป็นทีนี่บล็อกให้หนึ่งตัวนะครับ
ครับผม
แล้วก็จะมีอ่าในนี้ก็จะมีกล่อง บี ที อะไรก็ได้แล้วแต่
บีที ทีดี หรืออะไรก็ได้แล้วแต่บุญตกรรมที่ทำมานะฮะ
นะครับ ใช่หนึ่งกล่องให้เรานะครับทีเนี้ยเรามาแกะดูกันดีกว่าว่าในเนี้ยมันมีอะไรกันบ้างนะครับนะจริงๆพี่ก็ปาดก็เทปกันไปแล้วแหละนะครับนะ
ครับ ครับ เพราะว่าจะได้แกะได้
ให้ ใช่ให้กรรมสิทธิ์
เปิดได้เลย
ให้กรรมสิทธิ์อาแปะมันปาดก็เทปไปแล้วนะครับ แล้วมันแกะไงวะ
โดนใช้ให้แกะนั่นเองไม่ใช่
นะครับ เออมันมันแกะไงเนี่ย
เนี่ยเห็นไหมบอกแล้วโถวันนั้น
อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอ้แกะเหมือนไอ้นี่เลยโอเคอะคือแกะยะมันถ้าไม่สังเกตคือหาที่แกะไม่เจอจริงๆนะอ่ะโอเคครับเราจะหยิบออกมาก่อนนะ
นี่นี่อย่างนี้เออ วันก่อนครับกำลังจะแกะฮะ
ครับผม
โดนลุมประนามครับหาว่าทำไมแค่นี้แกะไม่ได้นะฮะ
โอเค
พอแกะเองเป็นไงครับ
โอ้ครับผมนะโอเคอะแกะออกมาแล้วก็คือกล่องอ่ะมันจะติดกันเลยนะครับนะติดกันเป็นแตงเมเลยนะครับ
ครับผม อ่าฮะ อ่า
นะแล้วก็จะมีการ์ดเนี่ยติดมาก็ก็แตงเมดีๆนี่เอง
ครับ
นะครับนะก็คือติดมากันหมดเลยแหละเอาง่ายๆนะครับนะ
ใช่ กันหลุดกันหลุด
การหลุดนะครับนะการหลุดกันคนแงะนะครับนะดึงออกก็แงะได้แล้วนะครับนะโอเคนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีการ์ด
ครับ
promo จริงๆจะมีสามแบบคือ Omega Loop Soul Saver แล้วก็อีกใบหนึ่งก็จะเป็น
แดกคูเลอร์
Dark Ruler อันนี้เป็น Dark Ruler นะครับกับอ่า Soul Saver นะครับนะ
การ์ดใบหน้าใบหลังก็สุ่มกันไปนะครับ
ใช่เพราะมันสุ่มทั้งหน้าทั้งหลังอันแรกอาจจะเห็นอันหลังอาจจะไม่เหมือนอันที่เห็นอันหน้าได้ความเป็นจริงอาจจะไม่เหมือนสิ่งที่เราตาเห็นเออ่หล่อซะไม่มี
ใช่ ใช ตามนั้น
นะครับนะยังไงก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้เนาะจริงๆ
ครับ
promo นี้ก็มี promo ต่างๆนานาเข้าไปอีกนะครับนะโอเคก็จบแล้วกันแต่วันนี้สั้นๆนิดนึงนะครับก็คือมาแกะให้ดูเฉยๆนี่แหละว่า gift set มีอะไรจริงๆแอดก็ยังมีอีกหลายชุดครับที่ซื้อมาจากเซเว่นนะครับนะ
อ่า นี่โอเมก้า
นะครับนี่มีโอเมกล้วยนะครับนะโอเคนะครับนะก็ขอบคุณมากกันที่ติดตามในวันนี้นะครับอาจจะสั้นนิดนึงนะชอบกดไลค์ติดตามกด subscribe นะครับนะก็ฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand ครับ Channel จะมีคลิปรีวิวอย่างนี้ให้ดูแน่นอนนะครับจริงๆพวกนี้ไม่ต้องเปิดหรอกก็คือมันเปิดไปหมดแล้วมันเคยโดนเปิดไปหมดแล้วแหละนะครับแค่มารีวิวดูว่าในกล่องมันมีอะไรบ้างแค่นั้นเอง
อืม ใช่ ครับ
นะครับสุดท้ายนี้ก็คุณร้าน CJR เมกะบาซ่าชั้นห้าผู้หนุนเพจเราช่องรายการวันนี้ไปแล้วผมเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ